พระพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นเอกอัครบุรุษอันสูงสุดตอนที่ 24 จากวิสุทธชนวิลาสินี อรรถกถาขุตกานิกายอปทาน อรรถกถาพุทธวรรคที่ 1สันติเกนิทานกถา หลังการตรัสรู้แล้วของพระบรมศาสดาผู้สูงสุดนั้น พระองค์ก็ได้เสวยวิมุตติสุขอยู่7 สัปดาห์ขณะนี้หลังจากการเสวยวิมุตติสุขณสัปดาห์ที่ 5คือณควงไม้อชปาลนิโครธแล้วมารผู้มีบาปคอยติดตามอยู่ตลอดกาลตั้งแต่พระองค์ออกมหาภิเนษกรมแล้วนั้น ก็ไม่ได้เห็นความพลั้งพลาดอะไรอะไรของสิทธัตถะบัดนี้สิทธัตถะนี้ก้าวล่วงอำนาจของเราเสียแล้วจึงมีความโทมนัสอยู่ในหนทางใหญ่เมื่อคิดถึงเหตุ16ประการจึงขีดเส้น16เส้นลงบนแผ่นดินคือคิดว่าเราไม่ได้บำเพ็ญทานบารมีเหมือนสิทธัตถะนี้เพราะเหตุนั้นเราจึงไม่เป็นเหมือนสิทธัตถะนี้ดังนี้ แล้วขีดลงไปเส้นหนึ่งอันหนึ่งคิดว่าเราไม่ได้บำเพ็ญศีลบารมีและอื่นๆเนกขมะบารมีปัญญาบารมีวิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมี อธิฐานะบารมีเมตตาบารมี อุเบกขาบารมีเหมือนสิทธัตถะนี้เพราะเหตุนั้นเราจึงไม่เป็นเหมือนสิทธัตถะนี้ ดังนี้แล้วขีดเส้นที่2ถึงเส้นที่10อันหนึ่งคิดว่าเราไม่ได้บำเพ็ญบารมี10อันเป็นอุปนิสัยแก่การแทงตลอดอินทรียปโรปริยติญาณอันไม่ทั่วไปแก่คนอื่นเหมือนสิทธัตถะนี้เพราะเหตุนั้นเราจึงไม่ได้เป็นเช่นกับสิทธัตถะนี้ดังนี้แล้วขีดเส้นที่11อันหนึ่งคิดว่าเราไม่ได้บำเพ็ญบารมี10อันเป็นอุปนิสัยแก่การแทงตลอดอาสยานุสยญาณและอื่นๆมหากรุณาสมาปัตติญาณยมกะปาฏิหาริยญาณอนาวรณญาณสัพพัญญุตญาณอันไม่ทั่วไปแก่คนอื่นเหมือนดังสิทธัตถะนี้เพราะเหตุนั้นเราจึงไม่เป็นเช่นกับสิทธัตถะนี้ดังนี้แล้วขีดเส้นที่12ถึงเส้นที่16 มารนั่งขีดเส้น16เส้นอยู่ที่หนทางใหญ่เพราะเหตุดังกล่าวมานี้ด้วยประการฉนี้ก็สมัยนั้นธิดาของมารสามนางคือนางตัณหา นางราคา และนางอารดีคิดว่าบิดาของพวกเราไม่ปรากฏ บัดนี้อยู่ที่ไหนหนอจึงพากันมองหาได้เห็นบิดาผู้มีความโทมนัสนั่งขีดแผ่นดินอยู่จึงพากันไปยังสำนักของบิดาแล้วถามว่าท่านพ่อเพราะเหตุไร ท่านพ่อจึงเป็นทุกข์หม่นหมองใจ มารกล่าวว่าลูกเอ๋ยมหาสมณะนี้ล่วงพ้นอำนาจของเราเสียแล้วพ่อคอยดูอยู่ตลอดเวลาประมาณเท่านี้ไม่อาจได้เห็นช่องคือโทษของมหาสมณะนี้เพราะเหตุนั้นพ่อจึงเป็นทุกข์หม่นหมองใจ ธิดามารกล่าวว่าถ้าเมื่อเป็นอย่างนั้นท่านพ่ออย่าเสียใจเลยลูกๆจักทำมหาสมณะนั้นไว้ในอำนาจของตนของตนแล้วพามา มารกล่าวว่าลูกเอ๋ยสมณะนี้ใครๆไม่อาจทำไว้ในอำนาจได้บุรุษผู้นี้ตั้งอยู่ในศรัทธาอันไม่หวั่นไหวธิดามารกล่าวว่าท่านพ่อพวกลูกชื่อว่าเป็นสตรี ลูกๆอยากเอาบ่วงคือราคะเป็นต้นผูกมหาสมณะนั้นนำมาเดี๋ยวนี้แหละท่านพ่ออย่าคิดไปเลย ครั้นกล่าวแล้วจึงเข้าไปหาพระผู้มีพระภาคเจ้าทูลว่าข้าแต่พระสมณะ พวกข้าพระบาทจะบำเรอบาทของพระองค์ พระผู้มีพระภาคเจ้ามิได้ทรงใส่ใจถึงคำของพวกนางทั้งไม่ทรงลืมพระเนตรแลดูทรงนั่งเสวยสุขอันเกิดแต่วิเวกอย่างเดียว เพราะทรงน้อมพระทัยไปในธรรมเป็นเครื่องสิ้นไปแห่งอุปธิอันยอดเยี่ยม ธิดามารคิดกันอีกว่าความประสงค์ของพวกผู้ชายเอาแน่ไม่ได้บางพวกมีความรักหญิงเด็กๆบางพวกรักหญิงผู้อยู่ในปฐมวัยบางพวกรักหญิงผู้อยู่ในมัชฌิมวัยบางพวกรักหญิงผู้อยู่ในปฐมวัยบางพวกรักหญิงผู้อยู่ในมัชฌิมวัย บางพวกรักหญิงผู้อยู่ในปัจฉิมวัย ถ้ากระไร พวกเราควรเอารูปต่างอย่างเข้าไปล่อแล้วยึดเอา จึงนางหนึ่งหนึ่งนิรมิตอัตภาพของตนของตน โดยเป็นรูปหญิงวัยรุ่นเป็นต้น คือเป็นหญิงวัยรุ่น เป็นหญิงยังไม่คลอด เป็นหญิงคลอดคราวเดียว เป็นหญิงคลอดสองคราว เป็นหญิงกลางคน และเป็นหญิงผู้ใหญ่ เข้าไปหาพระผู้มีพระภาคเจ้าถึง6 ครั้ง แล้วทูลว่า ข้าแต่พระสมณะ ข้าพระบาททั้งหลาย จะบำเรอบาทของพระองค์ แม้ดังนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ไม่ได้ทรงใส่พระทัย โดยการที่ทรงน้อมพระทัยไปในธรรมะเครื่องสิ้นไปแห่งอุปธิอันยอดเยี่ยม ส่วนอาจารย์บางพวกกล่าวว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเห็นธิดามารเหล่านั้นเข้าไปหา โดยเป็นหญิงผู้ใหญ่ จึงทรงอธิษฐานว่า หญิงเหล่านี้จงเป็นคนฟันหักมีผมงอก คำของเกจิอาจารย์นั้นไม่ควรเชื่อ เพราะพระผู้มีพระภาคเจ้าจะได้ทรงกระทำอธิษฐานเห็นปานนั้นก็หาไม่ได้ แต่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า พวกเธอจงหลีกไป พวกเธอเห็นอะไร จึงพยายามอย่างนี้ ควรทำกรรมชื่อเห็นปานนี้ เบื้องหน้าของคนผู้ยังไม่ปราศจากราคะเป็นต้น ก็ตถาคตละราคะ โทสะโมหะแล้ว จึงทรงปรารภถึงการละกิเลสของพระองค์ ทรงแสดงธรรมตรัสคาถาสองคาถาในพุทธวรรคธรรมบท ดังนี้ว่า ความชนะอันผู้ใดชนะแล้วไม่กลับแพ้ ใครๆจะนำความชนะของผู้นั้นไปไม่ได้ในโลก ท่านทั้งหลายจักนำพระพุทธเจ้าพระองค์นั้น ผู้มีอารมณ์ไม่มีที่สุด ผู้ไม่มีร่องรอย ไปด้วยร่องรอยอะไร พระพุทธเจ้าพระองค์ใด ไม่มีตัณหาดุจข่าย สายไปในอารมณ์ต่างๆ เพื่อจะนำไปในที่ไหน ท่านทั้งหลายจักนำพระพุทธเจ้าพระองค์นั้น ผู้มีอารมณ์ไม่มีที่สุด ผู้ไม่มีร่องรอย ไปด้วยร่องรอยอะไร ดังนี้ ธิดามารเหล่านั้น พากันกล่าวคำมีอาทิว่า ในว่าเป็นความจริง บิดาของพวกเราได้กล่าวไว้ว่า พระอรหันตสุคตเจ้าในโลก ใครๆจะนำไปง่ายๆ ด้วยราคะหาได้ไม่ ดังนี้แล้ว พากันกลับมายังสำนักของบิดา ฝ่ายพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงยับยั้งอยู่ที่อชาปาลนิโครธนั้นนั่นแหละ ตลอดสัปดาห์แต่นั้นได้เสด็จไปยังโคนไม้มุจลินณที่นั้นเกิดฝนพรำอยู่ตลอด7 วันเพื่อจะป้องกันความหนาวเป็นต้นพญานาคชื่อมุจลินเอาขนดวง7 รอบทรงเสวยวิมุตติสุขอยู่เหมือนประทับอยู่ในพระคันธกุฎีอันไม่คับแคบ ทรงยับยั้งอยู่ตลอดสัปดาห์แล้วเสด็จเข้าไปยังต้นราชายตนะ แม้ณที่นั้นก็ทรงยับยั้งเสวยวิมุตติสุขอยู่ตลอดสัปดาห์ โดยลำดับการเพียงเท่านี้ก็ครบ7 สัปดาห์บริบูรณ์ ในระหว่างนี้ไม่มีการสงพระพักตร์ไม่มีการปฏิบัติพระสรีระ ไม่มีกิจด้วยพระกรยาหารแต่ทรงยับยั้งอยู่ด้วยฌานสุขและผลสุขเท่านั้น ครั้นในวันที่49อันเป็นที่สุดของ7 สัปดาห์นั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับนั่งอยู่ที่ต้นราชายตนะนั้นเกิดพระดำริขึ้นว่าจักสงพระพักตร์ท้าวสักกะจอมเทพได้ทรงนำผลสมออันเป็นยาสมุนไพรมาถวายพระศาสดาเสวยผลสมอนั้นด้วยเหตุนั้นพระองค์จึงได้มีการถ่ายพระบังคนหนัก ลำดับนั้นท้าวสักกะนั้นแล ได้ถวายไม้ชำระพระทน ชื่อนาคลดา และน้ำบ้วนพระโอษฐ์น้ำสงพระพักแก่พระองค์พระศาสดาทรงเคี้ยวไม้ชำระพระทนนั้นแล้วบ้วนพระโอษฐ์ทรงพระพักด้วยน้ำจากสระอโนดาตเสร็จแล้วยังคงประทับนั่งอยู่ที่โคนไม้ราชายตนะนั้นนั่นแหละ สมัยนั้นพาณิชย์2 คนชื่อตปุสะและภัลลิกะ เดินทางจากอุกกลชนบท จะไปยังมัชฌิมประเทศด้วยเกวียน500 เล่ม ผู้อันเทวดาผู้เป็นญาติสาโลหิตของตนในชาติก่อน กั้นเกวียนไว้ให้มีความอุตสาหะในการจัดพระกรยาหารถวายแด่พระศาสดา จึงถือเอาข้าวตูก้อนและขนมน้ำผึ้งในวงเล็บขนมหวานแล้วกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอพระผู้มีพระภาคเจ้าจงทรงอาศัยความอนุเคราะห์ รับพระกรยาหารของข้าพระองค์ทั้งหลายเถิดดังนี้แล้วน้อมถวายพระศาสดาแล้วยืนอยู่ เพราะบาตรได้อันตรธานหายไป ในวันรับข้าวปายาตพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงดำริว่าพระตถาคตเจ้าทั้งหลายย่อมไม่รับที่มือเราจะรับที่อะไรหนอลำดับนั้นท้าวมหาราชทั้งสี่องค์จากทิศทั้งสี่รู้พระดำริของพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงน้อมถวายบาตรทั้งหลายอันแล้วด้วยแก้วอินทนิล พระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ทรงรับบาตรเหล่านั้นท้าวมหาราชทั้งสี่จึงน้อมถวายบาตรสี่ใบ อันแล้วด้วยศิลามีสีดังถั่วเขียวเพื่อจะทรงอนุรักษ์ศรัทธาของท้าวมหาราชทั้งสี่ จึงทรงรับบาตรแม้ทั้งสี่ใบ ทรงวางซ้อนซ้อนกันแล้วทรงอธิษฐานว่าจงเป็นบาตรใบเดียว บาตรทั้งสี่ใบ จึงมีรอยปรากฏอยู่ที่ขอบปากรวมเข้าเป็นใบเดียวกันโดยประมาณบาตรขนาดกลาง พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรับพระกรยาหารที่บาตรอันล้วนด้วยศิลามีค่ามากนั้น เสวยแล้วได้ทรงกระทำอนุโมทนา พาณิชพี่น้องสองคนนั้นถึงพระพุทธเจ้าและพระธรรมเป็นสรณะ ได้เป็นทเววาจิกะอุบาสก คืออุบาสกผู้กล่าวถึงสรณะสอง ลำดับนั้นพาณิชทั้งสองคนนั้นกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอพระองค์จงโปรดประทานฐานะ อันควรที่จะพึงปรนนิบัติแก่ข้าพระองค์ทั้งสองด้วยเถิดพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงเอาพระหัตถ์ขวารูปพระเศียรของพระองค์แล้วได้ประทานพระเกศธาตุทั้งหลายให้ไป พาณิชย์ทั้งสองนั้นบรรจุพระเกศธาตุเหล่านั้นไว้ภายในผอบทองคำ ประดิษฐานพระเจดีย์ไว้ในนครของตน ก็จำเดิมแต่นั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จกลับไปยังต้นอชาปารานิโครธอีก แล้วประทับนั่งอยู่ที่ควงต้นนิโครธ ครั้นเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น พอประทับนั่งที่ควงต้นนิโครธเท่านั้น ทรงพิจารณาถึงความที่ธรรมอันพระองค์ทรงบรรลุแล้วเป็นธรรมะลึกซึ้ง ความตรึกอันพระพุทธเจ้าทั้งปวงเคยประพฤติกันมา ถึงอาการคือความไม่ประสงค์จะทรงแสดงธรรมแก่ชนเหล่าอื่น บังเกิดขึ้นว่า ธรรมะนี้เราบรรลุได้โดยยากแล ลำดับนั้นท้าวสหัมบดีพรหมทรงดำริว่าท่านผู้เจริญโลกจักพินาศหนอท่านผู้เจริญโลกจักพินาศหนอจึงทรงพาท้าวสักกะท้าวสุยามา ท้าวสันดุสิตท้าวนิมมานรดี ท้าววัสวัตดีและท้าวมหาพรหมทั้งหลายจากหมื่นจักรวาลเสด็จมายังสำนักของพระศาสดา ทูลอาราธนาให้ทรงแสดงธรรม โดยในเป็นต้นว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอพระผู้มีพระภาคเจ้าจงทรงแสดงธรรม พระศาสดาทรงให้ปฏิญญาแก่ท้าวสหัมบดีพรหมนั้นแล้วทรงดำริอยู่ว่า เราควรแสดงธรรมกันแรกแก่ใครหนอ ทรงยังพระดำริให้เกิดขึ้นว่าอาราระดาบทเป็นบัณฑิตเธอจักรู้ธรรมานี้ได้เร็วพลัน จึงทรงตรวจดูอีกทรงทราบว่าอาราระดาบทนั้นกระทำกาละได้7 วันแล้วจึงทรงรำพึงถึงอุทกดาบทได้ทรงทราบว่าแม้อุทกดาบทนั้นก็ได้กระทำกาละเสียเมื่อพลบค่ำวานนี้ จึงทรงมนสิการปรารภถึงพระปัญจวัคคีย์ว่าภิกษุปัญจวัคคีย์มีอุปการะมากมายแก่เรา จึงทรงรำพึงว่าบัดนี้ภิกษุปัญจวัคคีย์เหล่านั้นอยู่ที่ไหนหนอ ได้ทรงทราบว่าอยู่ในป่าอิสิปตนมฤคทายวัน แขวงเมืองพาราณสี จึงเสด็จเที่ยวบิณฑบาตไป รอบๆโพธิมัน ประทับอยู่ 2-3 วัน แล้วทรงดำริว่าในวันเพ็ญเดือน 8เราจักไปเมืองพาราณสี ประกาศพระธรรมจักร จึงในดิถีที่14ค่ำแห่งปัก เวลาปัจจุสมัยใกล้รุ่ง เมื่อราตรีสว่างตั้งขึ้นแล้ว พอเช้าตรู่ทรงถือบาตรและจีวร เสด็จดำเนินสิ้นหนทาง18โยชน์ ในระหว่างทาง ทรงพบอุปกะอาชีวก จึงตรัสบอกถึงความที่พระองค์เป็นพระพุทธเจ้าแก่อุปกะอาชีวกนั้น แล้วเสด็จถึงป่าอิสิปตนะในเวลาเย็นวันนั้นเอง ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรม อันเป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพาน เป็นเครื่องบูชาอันสูงสุด ด้วยสัจจวาจานี้ ขอหม่อมฉันทั้งหลาย เป็นผู้ได้โอกาสในการกระทำกิจในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง31ภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดี อนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพาน โดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ